สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ป้ายแดงๆอยู่เลยครับผม ติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงตาแรดนะครับ นี่ครับ สกู๊ปฝากระโปรงตาแรดสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เต็มบานนะครับ ใช่ครับ เป็นของยี่ห้อฟิตนะครับ งานสวยๆฮะ ดีไซน์แตกต่างจากคันอื่นนะครับ มีมิตินะฮะ เห็นไหมฮะ นูนต่ำสวยงามครับผม เป็นตาแรดนะฮะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับ นี้เป็นตัวหลอกนะครับ มีชั้นนะครับ layer นะฮะแบบนี้นะครับ มีโลโก้ฟิตนะครับ ออกแบบตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งด้วยกาว สาม เอ็ม ครับ พร้อมกับน้ำยา primer สำหรับลูกค้าท่านใด ที่ใช้ฟอร์ดรุ่นนี้อยู่นะฮะ ออกใหม่ๆ ป้ายแดงๆแบบนี้ฮะ ติดต่อสอบถามนะครับ เพิ่มความสวยงามในตัวรถนะครับ ได้ที่แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะฮะ งานสวยนะครับ แบบนี้เลย สินค้าตรงรุ่นครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ